หนึ่งสองสาม
เอา เขาว่าเป็นมันลั่นไหนแล้ว
สวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับเสื้อหวานจ้า
สวัสดีค่ะ เซลแพนค่ะ
มื้อนี้เสื้อหวานกับเสื้อแพนสิพาพี่น้องปองไปสุผสุขคนมาเบิงรถมือสองเข้าใหม่พี่แพนสวยมาก
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นก็แบบฉ่ำมากเลยค่ะ
เอาจังสีบลอชาละพี่น้องครับไปเบิ่งกันเลยเนาะตัวแรกเข้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งรุ่นหยังพี่แพน
เฮาสิมาเมืองมื้อนี้คือ สี่สิบ กับ ห้าสิบ ค่ะ เป็นของมือสองค่ะ ว่าราคาสิซ้ำใด ดาวจะแพงบ่เฮามาเมืองกันเลยเนาะค่ะ
ไปเลยจ้ามาจ้ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งขั้นแรกเลยหวานสิพามาเบิ่งตัวนี้ห้าสิบแรงงามค่ะพี่น้องสภาพนั่งฟ้าพี่แพนรถนี้รถปีใดฮึ
รถนี้รถปี หกสาม ค่ะลูกค้า ราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทจ้ะลูกค้า ดาวนี้ หกหมื่นต้นๆค่ะ ชั่วโมงการใช้งานก็น้อยแห้งค่ะลูกค้า ตัวนี้อยู่ประมาณ สองพัน ต้นๆค่ะลูกค้าค่ะ แต่สภาพรถอีหยังยังดีเบิดเลยค่ะ
ตัวนี้เด้อจ้าลูกค้าจ้าถ้าลูกค้ารับไปเลยรับไปเลยเราจะเปลี่ยนล้อให้ฟรีไม่ว่าจะเป็นผานแล้วก็ใบมีดเราจะเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแบบสวยเลยรับรองว่าลูกค้าโดนใจแน่นอนได้เหมือนใหม่แน่นอนค่ะลูกค้าขามาจากพี่น้องจ้าตัวนี้เลยสี่สิบแรงงามซ้ำหาสิบเลยลูกค้าบ่แพ้กันตัวนี้นะคะลูกค้ารถปีหกสามชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่
Wow.
หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงค่ะลูกค้าคะตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทจ้ะส่วนราคาเงินดาว ห้าหมื่น บาทซื้อเงิน ห้าหมื่น มาหาหวานได้เลยรับคันนี้ไปเลยค่ะลูกค้าอุปกรณ์ได้ยังไงคะพี่แพทย์รถคันนี้
อุปกรณ์ได้สองอย่างค่ะ ที่ไปนำรถเลยจะมีใบดันดินนาค่ะ แล้วก็มีผานให้นำค่ะลูกค้าค่ะ แต่เรื่องรายละเอียดทุกอย่างให้ทางร้านเก็บให้เบิดเลยค่ะยางตัวนี้ทางร้านก็เปลี่ยนให้ค่ะลูกค้ายางจะเป็นยางใหม่ไปเลยค่ะของล้อหน้าจ้า
เดี๋ยวลูกค้าสิว่าหันเก็บแล้วมันสิงามบ่น้อเนาะพี่แพทย์เอาสิเดี๋ยวมื้อนี้หวานกับพี่แพทย์สิพาลูกค้าไปทั่วทั้งหลังก็คือไปเบิ่งรายละเอียดที่เขาเก็บไปเบิ่งรถที่เต็มแม็กแล้วเก็บสีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะเอาจังซี่เนาะลูกค้าจะเห็นภาพเนาะค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวหวานกับพี่แพทย์สิพาทั่วมื้อนี้นะคะไปกันเลยจ้า
จ้า จ้ะ
จ้ะส่วนฝั่งนี้นะคะลูกค้าคะสิเป็นฝั่งของการตรวจแม็กเก็บสีก่อนส่งรถให้ลูกค้าจ้ะถ้าลูกค้าประเมินผ่านแล้วนี่เลยรถลูกค้าก็สิมาอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเก็บสีเนาะพี่แพนเนาะ
แม่นจ้ะตัวนี้จะเป็นช่างเพิ่นจะดูแลเรื่องข้างในเปลี่ยนถ่ายของเหลวออกให้เบิดเลยจ้ะเก็บทุกอย่างเก็บรายละเอียดทุกอย่างไปฮอดบ้านลูกค้านี่พร้อมใช้งานเลยจ้า ค่ะ
นี่เลยค่ะลูกค้าคะสภาพที่เก็บสี เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนล้อขัดเงาจังซี่ก็คือสภาพที่ลูกค้าสิได้ เอาไปใช้งานลูกค้าจ๋าบ่ได้ขี้ไก่ขี้กาเด้องามบักคักเด้อจ้า เอาล่ะจ้ะพี่น้องคะมื้อนี้หวานกับพี่แพนกับผ้าลูกค้าว่าเบิ่งคักเบิ่งแน่ล่ะเอาวันนี้ขอฝากการติดต่อในเด้อจ้าลูกค้าจ๋าหากลูกค้าท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ว่าสิเป็นมือหนึ่งหรือมือสองสามารถทักหาหวานหรือพี่แพนก็ได้ค่ะลูกค้าคะ
ค่ะ
เบอร์ติดต่อของหวานนะคะ ลูกค้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า ค่ะ
ของแพนนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง จ้า
คิดฮอดรถไถก็อย่าลืมคิดฮอดเฮาสองคนนะคะ ลูกค้าคะมื้อนี้เบิดเวลาของหวานแล้วกับพี่แพนแล้ว อยากเกาเข้ามาขอบคุณและสวัสดีค่ะ